หน้าที่ของเขาคือเป็นการคอมเมนต์โพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาปลั๊คอินที่รอรอโพสต์ใหม่แล้วให้เข้าไปคอมเมนต์ทันทีในโพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่ ตัวนี้ทำหน้าที่นั้นเลยปลั๊คอินตัวนี้นะครับ โพสต์ที่เกิดขึ้นที่มีระยะเวลาไม่เกินนาทีนะหน่วยเวลาเป็นนาทีเนี่ยโปรแกรมก็จะเข้าไปคอมเมนต์ให้นะครับ ก็แจกปลั๊คอินอีกแล้วนะครับปลั๊คอินฟรีๆช่วงหลังนี้ผมไม่ค่อยรับงาน เพราะว่ามีการพัฒนาโปรแกรมเสริมต่างๆเหมือนมันพัฒนาให้มันดีขึ้นนั่นแหละนะครับ ล่าสุดก็ปล่อยโปรแกรมในส่วนของ Auto Facebook ไปเลี้ยงบน T-Face นั่นแหละสำหรับใครที่มี บัญชีหลายๆบัญชีที่เอาไว้โปรโมทเอาไว้ทำกิจกรรมบนบนระบบนี่แหละแอปฟ้าเราเนี่ย ก็ สามารถ ใช้บริการได้หรือจะโหลดไปทดลองก่อนได้นะครับ การตั้งค่าต่างๆมันก็ไม่ยากหรอกเนาะ ง่ายง่ายกว่าเดิม แต่ถ้าใครต้องการการตั้งค่าแบบเดิมก็สามารถเข้าไปในโฟลเดอร์ Asset ได้นะครับ หลักการเหมือนกันเป๊ะนะครับ เวอร์ชันใหม่เพียงแค่ว่ามีหน้าต่าง ในการตั้งค่ามาเพื่อให้การทำงานง่ายขึ้นเนาะ สำหรับปลั๊คอินฟรีตัวนี้นะครับ ก็เป็นปลั๊คอินที่เอาไว้ ติดตั้งบนเบราว์เซอร์ Chrome ย้ำว่าผมไม่ได้แพ็ค ขึ้นไว้ใน store ของ Chrome Plugin นะ เป็นปลั๊คอินที่แบบว่าเป็นสาย Develop อะ เป็นแชร์สำหรับคนที่จะเอาไปต่อยอดได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ หน้าที่ของเขาคือ อ่า เป็นการคอมเมนต์โพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาปลั๊คอินที่รอรอโพสต์ใหม่แล้วให้เข้าไปคอมเมนต์ทันทีในโพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่ ตัวนี้ ทำหน้าที่นั้นเลยปลั๊คอินตัวนี้นะครับ โพสต์ที่เกิดขึ้น ที่มีระยะเวลาไม่เกินนาทีนะหน่วยเวลาเป็นนาทีเนี่ยโปรแกรมก็จะเข้าไปคอมเมนต์ให้นะครับ ก็สายที่แบบว่า ต้องการเหมือนว่ามีมีตารางว่าโพสต์โปรโมชั่นหรือว่า ใครที่ต้องการโพสต์เม้นต์แรกๆเพื่อให้ได้คิว สำหรับโปรโมชั่นต่างๆ ก็ สามารถดาวน์โหลดปลั๊คอินตัวนี้ไปติดตั้งได้เลยนะครับ คู่มือมีอยู่แล้วในบล็อกที่ผมแชร์ไปให้นะ ก็เป็นทางการหน่อยแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่อยากคอมเมนต์นะครับแบบอัตโนมัติวันนี้นะครับมีปลั๊คอินฟรีๆ สำหรับ Chrome Browser นะที่จะช่วยให้คุณคอมเมนต์โพสต์ใหม่ได้ทันทีโดยไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอนะครับ ปลั๊คอินนี้เหมาะมากสำหรับคนขายของหรือคนทำโปรโมชั่นหรือใครที่อยากได้คอมเมนต์ชุดแรกๆเพื่อดึงความสนใจจากลูกค้าหรือได้คิวในการจองคิวต่างๆนานานะครับ คุณสามารถตั้งข้อความคอมเมนต์ได้เอง ปลั๊คอินจะสุ่มข้อความอัตโนมัติกำหนดคีย์เวิร์ดที่ต้องการและกรองเอาเฉพาะโพสต์ที่ต้องการ ให้ตรงกับเงื่อนไข ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดปลั๊คอินให้ดูนิดนึงหน้าตาปลั๊คอินเป็นประมาณนี้ ผมต้องบันทึกวิดีโอเป็นแนวตั้งเนาะ ขออภัยด้วยนี่คือหน้าตาปลั๊คอินเนาะ ระบบจะตรวจสอบโพสต์ใหม่ ทุกๆห้าวินาทีไอ้ตรงตรวจสอบโพสต์ใหม่เนี่ย ระบบจะตรวจสอบห้าวิตรวจสอบห้าวิตรวจสอบคือเขาจะดึง ระบบหลังบ้านนะครับระบบไอ้ตัวโค้ดเนี่ยเขาจะตรวจสอบ นะครับ เฉพาะเอาโพสต์ที่มีอายุไม่เกินนาทีอันนี้บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ทุกๆยี่สิบวิซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ นะครับอย่างขั้นต่ำคือห้าวินะครับ ตัวโค้ดจะทำการ reload หน้าเว็บใหม่นะครับ แต่ว่าค่าพื้นฐานคือยี่สิบนะครับค่าพื้นฐานนะที่ที่ผมเซตไว้นะครับ กรณีถ้าคุณมองว่าปลั๊คอินนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์ส่งให้เพื่อนหรือกลุ่มที่คุณอยากให้เขาได้มีปลั๊คอินดีๆใช้แบบนี้ด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับทั้งหมดนี้ฟรีนะครับผมทำออกมาให้ใช้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครไม่ต้องเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ใดๆข้อมูลอยู่ในเครื่องคุณนั่นแหละนะครับข้อมูลปลั๊คอินนะไม่มีการเชื่อมต่อส่งออกใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า สังเกตได้ง่ายถ้าปลั๊คอินไหนที่มีการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์หรือส่งข้อมูลออกไปเนี่ยตัว extension ที่อยู่ในใน ในเบราว์เซอร์นะครับจะขึ้นแจ้งเตือนทันทีจะเป็น alert บอกว่าเออปลั๊คอินนี้เป็นปลั๊คอินอันตรายอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมันไม่ได้อันตรายหรอกเพียงแค่ว่าถ้ามันมีโค้ดไหนที่มันส่งออกหรือดึงข้อมูลจากแหล่งอื่นมาใช้กับปลั๊คอินเนี่ยตัว Chrome Browser เนี่ยเขาจะแจ้งเตือนทันที แต่ปลั๊คอินตัวเนี้ยหรือปลั๊คอินอื่นๆที่ผมทำมาทั้งหมดจะไม่มีการส่งออกใดๆทั้งสิ้น ทำให้ คุณสามารถใช้งานได้แบบสบายใจเนาะอันนี้บอกไปก่อนเลย อ่า โอเคไปดูในส่วนของความสามารถของปลั๊คอินในแต่ละส่วนกันเนาะผมอธิบายเร็วๆแล้วกันจะได้ อ่าเข้าใจง่ายจริงๆมีคู่มือนะ อ่า หนึ่งนะครับก็เป็นชื่อของปลั๊คอินนั่นแหละเนาะอันนี้ก็รู้กันอยู่ สอง เป็นเป็นปุ่มควบคุมนะเริ่มการทำงานและหยุดการทำงาน สามส่วนนี้เป็นส่วนแสดงสถานะของการทำงาน ปลั๊คอินจะ error หรือเขาเรียกอะไรล่ะมีข้อผิดพลาดอะไรเขาจะแจ้งสถานะตรงนี้นะครับจุดหนึ่งที่อาจจะต้องมีการอัปเดตเป็นเป็นระยะเนาะ อันนี้ก็ ต้องบอกไปก่อนว่า ผมคงไม่ได้อัปเดตแบบด่วนๆให้ถ้ามีการแจ้งเข้ามาเพราะว่าอย่างที่บอกคือ เป็นตัวฟรีผมทำให้ใช้งานฟรีๆอาจจะมีระยะเวลาในการอัปเดตนิดนึงนะครับ หน่วงเวลา นะครับ ตรงนี้เป็นการจัดการในส่วนของ อ่า ระยะเวลาหน่วงสำหรับ สมมติว่าตอนนี้ เป็นเลข ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ตัวโค้ดเนี่ย ตัวปลั๊คอินเนี่ยจะจะนับเวลาประมาณ ยี่สิบ วิ แล้วจะ reload หน้าเว็บ หนึ่ง ครั้งนะครับ ขั้นต่ำ ห้า วินะครับ สูงสุดตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ นะ ในการหน่วงเวลาในการ reload ต่อรอบเนาะ พื้นฐานนะครับ ที่คุณติดตั้งปลั๊คอินคือ ยี่สิบ ยี่สิบ วิเนาะ ข้อความนะ ข้อความที่จะเอาไปคอมเมนต์ในโพสต์นั้นๆ ก็สามารถกำหนดได้ตั้งแต่ หนึ่ง ข้อความเป็นต้นไปนะ ขึ้นไป ห้ามเว้นว่างนะ อันนี้เป็นข้อความ standard ที่ผมเป็นกำหนดค่าพื้นฐานไปให้นะครับ โปรแกรมตัวเออไม่ใช่โปรแกรมปลั๊คอินจะสุ่มนะครับ ไปคอมเมนต์บนโพสต์ให้ เนาะ ถ้ากรณีถ้าคุณแก้ไขข้อความหรือปรับแต่งก็ให้บันทึกข้อความด้วยเนาะ ประวัติการคอมเมนต์อันนี้คือเขาไม่ได้โชว์นะว่าเขาคอมเมนต์โพสต์ไหน แต่จะเป็นการเก็บเหมือน เขาเรียกอะไรอะ ข้อความเฉพาะของโพสต์นั้นๆน่ะเก็บไว้ใน หน่วยความจำของเบราว์เซอร์นั่นแหละนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีประโยชน์ตรงที่ถ้าคุณรันรันปลั๊คอินเนี่ยสมมติว่าผมมันไม่มีประวัติ แล้วคุณกดตรงนี้หลายรอบโค้ดก็จะทำการ ปลั๊คอินจะทำการคอมเมนต์ในโพสต์เดิมๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี แต่ถ้าคุณยังต้องการให้ ปลั๊คอินคอมเมนต์ในโพสต์เดิมซ้ำอีก คุณต้องกดล้างประวัตินะครับ ล้างประวัติออกซะ แล้วก็กดเริ่มการทำงาน ปลั๊คอินก็จะทำการคอมเมนต์โพสต์นั้นอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นแหละ คำค้นหาอันนี้ไม่บังคับ กรณีถ้าคุณบอกว่า ต้องการให้ปลั๊คอินเนี่ย กรองโพสต์นะครับ สมมุติว่า ในกลุ่มสมมุติที่ต่างว่าในกลุ่มนั้นน่ะมีโพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่ ติดติดกัน นะครับ บ่อยสมาชิกกลุ่มเป็นล้านเป็นแสนอะไรเงี้ย โพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่ตลอด คุณบอกว่าคุณต้องการคอมเมนต์เฉพาะโพสต์ที่มี keyword บางอย่างที่อยู่ในโพสต์นั้น คุณก็กำหนดไป อย่างเช่นคอมเมนต์เฉพาะโพสต์ที่มีคำว่าโปรโมชั่นอ่าคุณก็พิมพ์เข้าไป นะครับ โพสต์ที่ระบุสินค้าเฉพาะอย่างอย่างเช่นอ่าโพสต์ที่บอกว่านาฬิกาหรือ keyword บางอย่างที่ผู้ผู้ที่สร้างโพสต์นั้นกำหนดว่าถ้าเห็นโพสต์นี้เนี่ย ให้คุณรีบเข้ามาคอมเมนต์เพื่อจองคิวสมมตินะ ซึ่งคุณอนุมานได้อยู่แล้วว่าอาจจะมี keyword ประมาณนี้เกิดขึ้น <coughs> ขออภัย อาจจะมี keyword ประมาณนี้เกิดขึ้นในโพสต์นั้น คุณก็เอา keyword ตรงนั้นนะมาใส่หนึ่ง keyword ต่อหนึ่งบรรทัดนะครับ คุณคิด keyword อะไรได้ คุณก็ใส่เข้าไป ถ้าเจอโพสต์ที่มี keyword เหล่านี้นะครับโค้ดไอตัวปลั๊คอินจะตรวจสอบเอง ตัวปลั๊คอินเนี่ยจะเข้าไปคอมเมนต์โพสต์นั้นนะครับ ย้ำนะมีสองเงื่อนไข เป็นโพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ และกรณีถ้าคุณกำหนด keyword ไว้ในนี้ โพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่นั้นต้องมี keyword ที่ระบุตรงนี้อยู่ด้วย อ่า เป็นเงื่อนไข ตัวปลั๊คอินถึงจะเข้าไปคอมเมนต์ แต่ถ้าคุณปล่อยว่างไว้ อย่างนี้ปล่อยว่างไว้นะครับ ตัวปลั๊คอินจะเข้าไปคอมเมนต์น่าจะเกือบทุกโพสต์ที่เกิดขึ้นใหม่เลยมั้งนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นการคอมเมนต์รอบเดียว ถ้าเขาคอมเมนต์เสร็จ เขาจะหยุดการทำงานเลย เขาจะไม่วนต่อนะครับ เมื่อคอมเมนต์เสร็จหนึ่งโพสต์ก็จะหยุดการทำงาน อารมณ์จะประมาณนั้น จะไม่แบบคอมเมนต์แบบวนๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้จะทำมาแบบนั้น แต่ถ้าใครต้องการก็ลองทักๆมาเนาะ อยู่ที่ตารางเวลาด้วยนะครับ ว่าผมสะดวกไหมที่จะพัฒนาต่อให้นะครับ แต่อย่างที่บอกคือสำหรับคนที่ต้องการเป็นเป็น special จริงๆ ว่าขอเพิ่มมาเรื่องนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย อันนี้บอกไว้ก่อน แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนทำความเข้าใจเพื่ออการทำงานหรือว่าเข้าใจความเข้าใจตรงกันเนาะส่วน section สุดท้ายก็คือติดต่อผู้พัฒนานะครับ ก็จะมีวิดีโอวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือวิดีโอตัวนี้แหละที่คุณเห็นอยู่นี่แหละเนาะแล้วก็ลิงก์แฟนเพจลิงก์แอปแดง แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็สามารถพูดคุยติดต่อผ่านตรงนี้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการทำงานให้ดูนะครับสมมุติว่าผมกดเริ่มการทำงานแล้วกันปุ๊บกรณีถ้ากดเริ่มการทำงานแล้วไม่สามารถเชื่อมต่อหน้าเว็บได้กรุณา refresh หน้าเว็บอ่ะก็ทำตามที่เขาบอกเลย refresh หน้าเว็บหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดใช้งานปลั๊คอินกดเริ่มการทำงานอ่าแสดงว่าตอนนี้เริ่มการทำงานแล้ว ตอนนี้เนี่ยปลั๊คอินกำลังรอนะครับเขาจะยังไม่คอมเมนต์เขาจะรอจนกว่าจะมีโพสต์ใหม่ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมจำลองจำลองนิดนึง ผมกำลังจะสร้างโพสต์ใหม่นะครับอ่าผมจำลองการสร้างโพสต์ใหม่แล้วนะ ตอนนี้โพสต์ใหม่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ โพสต์อีกหน้าจอหนึ่ง เดี๋ยวปลั๊คอินจะทำการ refresh หน้าเว็บ สถานะแบบนี้คือกำลังทำงานอยู่เนาะ ก็รออ่าเขารี refresh แล้ว นี่โพสต์เพิ่งโพสต์เข้ามาใหม่นะครับ อ่ากำลังคอมเมนต์ อ่าขอราคาหน่อยครับ ไปคอมเมนต์ไปแล้วเห็นไหม อ่าเมื่อคอมเมนต์เสร็จปุ๊บปลั๊คอินก็หยุดการทำงาน อารมณ์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมปิดปลั๊คอินก่อน นะฮะ อารมณ์ประมาณนี้ ก็ ตัวปลั๊กก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เนี่ยปลั๊คอินคอมเมนต์ที่เราคอมเมนต์ไปเนี่ย อันนี้ผมเป็นกลุ่มตัวอย่างเนาะที่ผม ทำไว้ให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ก็จะแสดงทันทีเนาะ อันนี้คือหลักการทำงาน แล้วก็กรณีสมมุติว่าที่ต่างว่าผมสร้างโพสต์ใหม่ แล้วผมกำหนด keyword นี้เข้าไป โอเคฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของ การ คอมเมนต์แบบกำหนด keyword สมมุติว่าผมต้องการให้คอมเมนต์โพสต์ นะครับโพสต์ที่มีคำว่า นาฬิกาแล้วกันเนาะ อ่ะบันทึกสมมุตินะครับบันทึกค่าเสร็จแล้ว ผมกดเริ่มการทำงาน นะ ซึ่งตอนนี้ มันจะไม่มีโพสต์ใหม่เข้ามา ปลั๊คอินก็จะไม่ทำงานอะไรนะครับก็จะวนอยู่อย่างนี้ ผมจะทดสอบนะครับทดสอบโพสต์ แบบว่าโพสต์แรกเนี่ย จะไม่มี keyword นะครับ อตอนนี้ผมโพสต์ไปแล้ว โพสต์มาแล้วหนึ่งนาทีสังเกตนะครับ โค้ด หรือปลั๊คอินเนี่ยเห็นไหมยังไม่พบโพสต์ใหม่จะ reload อีกยี่สิบวินาที นะครับทั้งที่ว่าตอนนี้ผมโพสต์เข้าไปใหม่แล้วหนึ่งนาทีเห็นไหม ตัวปลั๊คอินก็จะจะไม่เข้าไปคอมเมนต์นะ อ่าเดี๋ยวผมโพสต์อีกรอบนึง โพสต์ใหม่นี้จะมีคำว่า อ่าจะมีคำว่านาฬิกา หรือ keyword ที่ เรากำหนดให้ ให้มีนะครับแล้วก็ ยังนะฮะเป็น keyword เดียวกันนะครับสมมตินะอันนี้ที่ต่างนะผมยกตัวอย่างให้ดู ตอนนี้ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ อ่าปลั๊คอิน reload แล้ว อ่าเห็นไหมฮะกำลังคอมเมนต์ เนี่ยมาแล้วครับเห็นไหม <coughs> หยุดการคอมเมนต์เห็นไหมเพราะว่าคอมเมนต์ไปแล้ว นะครับ อ่าผมปิดปิดไปก่อน ก็โพสต์นี้มีคำว่านาฬิกาเป็นคำหรือ keyword ที่ผมกำหนดไว้นั่นแหละ อ่าปลั๊คอินก็จะเข้ามาคอมเมนต์ซึ่งโพสต์เดียวกัน นะครับโพสต์เดียวกันก็ ไม่มีคำว่านาฬิกาปลั๊คอินก็จะไม่เข้ามาคอมเมนต์อันนี้คือเงื่อนไขที่ผมทำรองรับไว้ให้ นะครับกรณีถ้าคุณกำหนด keyword นะ ก็จะประมาณนี้ กรณีถ้าไม่ต้องการให้มีการ กำหนดเงื่อนไขตรงนี้ก็ให้ลบออกนะครับ ไม่งั้น ปลั๊คอินจะกรองคีย์เวิร์ดนี้ตลอด นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณเปิดปลั๊คอินมา แล้วต้องการให้ปลั๊คอินเริ่มคอมเมนต์ใหม่ให้ล้างประวัติด้วย นะครับ แค่นี้เองเนาะวิธีการใช้งาน คร่าวๆอ่ะในเรื่องของการติดตั้งกันบ้าง การติดตั้งอ่ะเดี๋ยวผมขอรีมูฟออกก่อนเนาะ ให้คุณนะครับให้คุณ ไปที่จุดสามจุดด้านขวาบนของเบราว์เซอร์นะ แล้วไปที่ extension manage extension นะครับ extension แล้วก็ manage extension เสร็จแล้ว โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ตั้งต้นเลยเนี่ยโหมด develop mode เนี่ยเขาจะปิดไว้ ให้คุณเปิดตรงนี้ แล้วก็โหลด unpack นะครับ จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ที่คุณดาวน์โหลดปลั๊คอินมาในที่นี้ผมดาวน์โหลดปลั๊คอินไว้ที่ โฟลเดอร์นี้นะครับ คือ ให้จำเฉพาะชื่อ โฟลเดอร์นะ เพราะว่าคุณกดเข้ามาคุณจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นแหละมันจะโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมมันจะโล่งๆจะไม่มีไฟล์อะไรทั้งสิ้น เนาะอันนี้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น ก็ select folder ได้เลยนะ กดตรงนี้ อ่าเห็นไหมฮะปลั๊คอินก็จะโผล่ขึ้นมา ตรงนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้ ด้านขวาบนนะครับ จะมีเหมือนรูปจิ๊กซอว์ให้คุณกดติ๊กแล้วก็ ปักหมุดนะครับ เพียงเท่านี้ปลั๊คอินก็จะเริ่มการเริ่ม สามารถใช้งานได้ประมาณนั้นแหละ ก็หลักๆก็มีเพียงเท่านี้มารีวิวให้ดูนะครับ ฝากติดตามฝากแชร์ ฝากบอกต่อด้วย ถือว่า ช่วยๆกันเนาะผมทำปลั๊คอินให้ใช้งานฟรีๆก็อยากให้ช่วยแชร์ แล้วก็ แชร์หมายถึงว่ากดแชร์นะ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ให้ผมด้วยเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นการทำมาเพื่อให้ใช้งานกันฟรีๆย้ำฟรีๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ